มีคำถามเข้ามาบ่อยครั้งครับทางกลุ่ม LINE ที่ทำไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทาง PDPA นะครับชื่อว่ากลุ่ม Practical PDPA นะครับว่า ฐานทางกฎหมายสำหรับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลในงานสรรหาว่าจ้างบุคลากรเนี่ยมีอะไรบ้าง เนื่องจาก คำตอบมันจะยาวนิดนึงเนาะคำถามสั้นๆเนี่ยว่าฐานทางกฎหมายในงาน recruitment มันมีอะไรบ้างเนี่ยผมว่าคงต้องตอบกันยาวคงต้องคุยกันยาวนะครับและโดยเจตนาแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากที่จะให้ ตัววิดีโอนะครับหรือว่าคลิปเนี่ยที่ไปเผยแพร่ทาง YouTube เนี่ยนะครับมันมีระยะเวลานานมากเกินไปนะครับ ก็จะขอแบ่งออกเป็นตอนๆแล้วก็เนื้อหาในรายละเอียดแบบนี้ก็จะเอาไปเขียน ไว้ในส่วนของ Practical PDPA ด้วยเช่นเดียวกันก็ลองติดตามดูนะครับ พูดถึงฐานทางกฎหมายสำหรับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลในการสรรหาว่าจ้างเนี่ยนะครับผมขอทวนหลักการนิดเดียวก่อนนะครับว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล การใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของใครเนี่ย มันจะทำไม่ได้นะครับหากเจ้าตัวเขาไม่ยินยอม ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาไม่ยินยอมอันนั้นเป็นหลักการทางกฎหมายแต่ก็มีข้อยกเว้นครับ ย้ำนะครับมีข้อยกเว้น ข้อยกเว้นก็คือ หากเรามีฐานทางกฎหมายอ้างอิง คำว่าฐานทางกฎหมายเนี่ยมันหมายถึงเหตุอ้างอิง ที่กฎหมาย ให้ไว้ ซึ่งเราสามารถเอาไปอ้างนะครับสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขารวมทั้งการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเจ้าของเนี่ยนะครับไปยังองค์กรอื่นหรือบุคคลอื่นภายนอกด้วยก็ได้นะครับ ฐานทางกฎหมายเนี่ย มีหลายฐานแต่จำแนกออกเป็น2ชุดก็คือฐานทางกฎหมายสำหรับข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไป และฐานทางกฎหมายสำหรับข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหว นะครับซึ่งอันนี้ผมคุยได้ให้ฟังเนี่ยไปในหลาย EP หลายตอนแล้วนะครับก็ขอหยิบมาทบทวนเท่านั้นนะครับคราวนี้มันก็มีความสำคัญตรงนี้แหละว่า ไอ้ฐานทางกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นฐานอะไรนะครับมันก็ต้องดูว่า กิจกรรมงานของงานสรรหาว่าจ้างบุคลากรของท่านเนี่ยคืออะไร ท่านมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลอันนั้นเป็นข้อมูลทั่วไปหรือข้อมูลอ่อนไหว นะครับเพราะฐานทางกฎหมายเนี่ยมันผูกพันกับ รูปแบบของข้อมูลนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลมันก็มี2รูปแบบอย่างที่ว่านั่นแหละก็คือข้อมูลทั่วไปกับข้อมูลอ่อนไหวนั่นเองนะครับผมจะไม่ทบทวนเนาะว่าข้อมูลทั่วไปเป็นประมาณไหนแล้วก็ข้อมูลอ่อนไหวเป็นประมาณไหนเพราะเชื่อว่า จนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย หลายๆท่านก็จะแม่นอยู่แหละว่าไอ้ข้อมูลทั่วไปมันคือข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลอ่อนไหวข้อมูลอ่อนไหว ก็จะมีอยู่12อย่างนะครับตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา26นั่นเองนะครับ ในงานสรรหาว่าจ้างบุคลากรเขาทำงานเนี่ย เราน่าจะแยกกิจกรรมออกได้เป็นสัก2กรอบเวลานะครับ2ช่วงตามกรอบเวลาในงานนั้นนะก็คือก่อนการจ้างงานครับ แล้วก็ช่วงที่2ก็คือระหว่างการจ้างงาน หลังจากการจ้างงานเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรมงานอื่นแล้วครับกิจกรรมงานในการพัฒนาบุคลากรในการ onboarding ในการ orientation ในการอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ในงานสรรหาว่าจ้างบุคลากรเราก็เลยจะมาดูฐานทางกฎหมายเนี่ยนะครับสำหรับ2ช่วงเวลานี้แหละคือช่วงเวลาก่อนการจ้างงานและก็ช่วงเวลาระหว่างการจ้างงานนะครับซึ่งมักจะเป็นหน้าที่ของคนที่ทำงานด้าน HRM นะครับแต่ที่อยู่นอกเหนือจากงาน HRM เนี่ย นะครับอาจจะเป็นงานด้านอื่นๆนะครับแต่ไม่ใช่งานด้าน Recruit แน่ๆนะครับดังนั้นจุดโฟกัสก็จะอยู่ที่ ขอบข่ายงานของคนที่ทำงานด้าน Recruit นะครับ ฐานทางกฎหมายในช่วงแรกเนี่ย ผมจะขอเน้นคุยในกระบวนการ ดังต่อไปนี้นะฮะ ในงาน ประกาศรับสมัคร ผู้สมัครงานนะครับไม่ว่าจะผ่านช่องทางใดก็ตามนะครับ องค์กรของเราเนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลของบุคลากรของเรา ที่เป็น Recruiter นี่แหละ เป็น HR Officer ที่ดูแลงานด้าน Recruitment นี่แหละ ออกไปยังบุคคลภายนอกบุคคลภายนอกเนี่ยก็มักจะเป็นพวกบริษัท ห้างร้านต่างๆนะครับที่เขาเป็น Recruitment Agency นะครับหรือเราอาจจะเปิดเผยข้อมูลออกไปให้บุคคลภายนอกที่เป็นผู้สมัครงานบุคคลทั่วไปนี้เห็น นะครับตรงนี้เนี่ยแปลว่าบริษัทจะมีการเปิดเผยข้อมูลของพนักงานออกไปถูกต้องไหมครับซึ่งเราสามารถอ้าง บริษัทนะสามารถอ้างฐานการปฏิบัติตามสัญญาสำหรับเปิดเผยข้อมูลของพนักงานออกไปยังบุคคลภายนอกได้ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะก็องค์กรน่ะบริษัทเนี่ยทำสัญญาจ้างกับพนักงานคนใดคนหนึ่งเข้ามารับผิดชอบงานด้านการสรรหาว่าจ้างใช่ไหม ดังนั้นการที่ บริษัทเนี่ยเปิดเผยข้อมูลบริษัทในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะเปิดเผยข้อมูลของพนักงาน ที่ทำงานในด้านการสรรหาว่าจ้างแล้วในกิจกรรมงานประกาศรับสมัครงานเนี่ยนะครับมันก็ผูกพันกันตามสัญญาจ้างนั่นแหละ นะครับดังนั้นบริษัทเราเนี่ยก็อ้างฐานการปฏิบัติตามสัญญาสำหรับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของบุคลากร ไปยัง Recruiter ได้ และอันที่จริงก็สามารถอ้างฐานประโยชน์อันชอบธรรมได้นะครับเพราะมันเป็นประโยชน์ของบริษัทนะครับเป็นสิ่งที่พนักงานนะครับที่ทำงานด้าน Recruitment เนี่ยคาดหมายได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ไปล่วงเกิน ความเป็นส่วนตัวล่วงเกินสิทธิ ของ ตัวของพนักงานแต่อย่างใดนะครับคือพนักงานเขาก็ต้องทำงานตามหน้าที่ที่เราว่าจ้างมาถูกต้องไหมครับ สำหรับการใช้ฐานทางกฎหมายในกิจกรรมงานรับสมัครงานเนี่ยอันนี้เป็นขั้นตอนต่อไปเมื่อกี้เป็นเรื่องของการประกาศรับสมัครงาน นะครับพอมีผู้สมัครงานเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องรับสมัครงานถูกต้องไหมครับซึ่งจะต่อเนื่องจากการประกาศรับก่อนหน้านี้แหละ คราวนี้ในกิจกรรมงานการรับสมัครบุคลากรหรือรับสมัครงานเนี่ยนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีอยู่2กรณี กรณีแรกก็คือกรณีที่เราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลมาจากตัวผู้สมัครงานที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงเลย กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ เราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือไม่ใช่ผู้สมัครงานโดยตรงนั่นแหละ ไอ้ตัวที่เป็นการได้รับข้อมูลส่วนบุคคลมาจากแหล่งอื่นเนี่ยนะ ผมว่าน่าจะแยกพิจารณาได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณแรกก็คือ เราไปเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์เนาะ เว็บไซต์คือผู้สมัครงานเนี่ย เขาเอา ข้อมูลส่วนบุคคลของเขานะครับไปไว้ในฐานข้อมูลนะครับของเว็บไซต์รับสมัครงานต่างๆ JobDB JobThai JobTopGun Job อะไรต่างๆนะครับที่ให้บริการ แบบเนี้ย กับอีกอันนึงก็คือ เขาเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยนะครับเอาไปไว้ในช่องทางหรือแพลตฟอร์มบางลักษณะ นะครับที่อยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งไม่ใช่เว็บไซต์ นะครับยกตัวอย่างเช่น ใน LinkedIn นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์อันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมอันหนึ่งนะ ถ้าเปรียบเทียบ LinkedIn ก็คือ Facebook ของคนหางานนั่นแหละ นะครับก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอันนี้ ถ้าเราไปเอาข้อมูลมาจาก LinkedIn นะครับก็ถือว่าเราได้ข้อมูลจากแหล่งอื่นนะครับที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะครับในกรณีที่เราได้รับข้อมูลส่วนบุคคล มาจากตัวของ ผู้สมัครงานซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนั่นนะ อาจจะเป็นกรณีที่ผู้สมัครงาน walk in เข้ามาสมัครงานกับเราโดยตรงเลย แบบเข้ามาสมัครงานกับเราตัวเป็นๆเลยอ่ะที่บริษัทที่องค์กรของเราเลยแบบเนี้ยนะครับ เอกสารที่เรา รับจากผู้สมัครงาน หรือเราให้ผู้สมัครงานกรอกเนี่ย ถ้ามันมีข้อมูลอ่อนไหวอยู่ด้วยซึ่งมันมักจะมีนะเช่นเรามักจะให้กรอกข้อมูลศาสนาที่นับถือแบบเนี้ย ทางที่ดีนะแนะนำให้ทำการขอความยินยอม นะครับแนะนำให้ขอความยินยอม นะครับ เว้นไว้แต่ข้อมูลอ่อนไหวบางรายการของผู้สมัครงานเนี่ยนะครับเราอ้างฐานทางกฎหมายตามมาตรา 26 ได้ นะครับแต่เอาแบบชัวร์ๆไว้ก่อนก็แล้วกัน ที่อ้างฐานทางกฎหมายได้ยกตัวอย่างเช่นยังไง ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการรับสมัครคนขับฟอกลิฟต์เข้ามาทำงาน คนขับฟอกลิฟต์เนี่ยนะครับจะต้องมีใบอนุญาต และใบอนุญาตเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูประกอบด้วยว่าเขามีผลการตรวจโรคตาบอดสีหรือเปล่าสมมติเขามีมาแสดงให้เราดูในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนั้นได้นะครับเพราะไอ้ผลการตรวจตาบอดสีเนี่ยมันเป็นข้อมูลอ่อนไหวนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง แต่เอาแบบชัวร์ๆเลยก็แล้วกันก็ขอความยินยอมกันก็แล้วกันนะครับเอาแบบชัวร์เลยนะคือขอความยินยอมแต่มันจะยุ่งยากหน่อยตรงที่ว่า คงต้องคอยไปดูเรื่องการถอนความยินยอมด้วย แต่การขอความยอมมันก็สบายใจดีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านก็จะแนะนำว่า ถ้าจะต้องดีลกับข้อมูลอ่อนไหวของผู้สมัครงานเนี่ยก็เน้นการขอความยอมไปเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็มีฐานทางกฎหมายในการอ้างอิงได้ เพียงแต่ต้องไปปรับนะครับ ดูให้ดี ซึ่ง ผมคิดว่า จนถึงตอนนี้นะก็จะมีองค์ความรู้ในเรื่องแบบนี้ออกมาเยอะมาก โดยเฉพาะพวกแนวปฏิบัติในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในงาน HR นะครับของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแบบนี้ก็มีคำแนะนำอันนึงก็คือ ในกระบวนการตรงนี้ก็สามารถใช้ฐานทางกฎหมายได้นะครับ ฐานทางกฎหมายตามมาตรา 26 อย่างที่ว่าไปเนี่ยได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละ ถ้าจะขอความยอมมันก็ดี นะครับ และถ้าสมมติว่า ผู้สมัครงานรายนั้นไม่ผ่านการประเมินนะครับ ในช่วงที่มาสมัครงานกับเราเนาะเราก็ต้องประเมินความเหมาะสมของเขานะครับ เราก็อาจจะลบทิ้งทำลายไป ซึ่งเราต้องแจ้งเรื่องนี้ให้เจ้าของข้อมูลของเขาทราบใน privacy notice นะครับ แต่ถ้าหากเป็นกรณีที่เราได้รับข้อมูลทั่วไปมาจากผู้สมัครงาน นะครับ ไม่ว่าผู้สมัครงานมากรอกให้เราหรือเขาส่งเรซูเม่มาก็ตาม อันเนี้ยเราสามารถใช้ฐานประโยชน์อันชอบธรรมได้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นประโยชน์กับเราเป็นประโยชน์กับเขาด้วยนะครับ แล้วก็ เขาสมัครมาเขาก็ต้องคาดหมายได้ว่าเราจะเก็บรวบรวมใช้แต่เรื่องของการเปิดเผยอันนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้คงต้องระมัดระวังเรื่องการเปิดเผยสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะเปิดเผยเนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำว่า ถ้าจะต้องเปิดเผยไปที่ใดเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่ห้ามลืมเลยก็คือต้องระบุไว้ใน privacy notice ให้ชัดเจน และจะต้องมีพวกมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหา ที่ผู้สมัครงานจะมาฟ้องร้ององค์กรของเราต่อไปนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย ในเรื่องของการอ้างฐานการปฏิบัติตามสัญญาเนี่ย ผมจำได้ว่ามันเคยมีสื่อความรู้อันหนึ่งนะของทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาทำออกมาเป็นอินโฟกราฟิก เขาแนะนำเลยว่าในขั้นตอนของการสมัครงานเนี่ยองค์กรสามารถใช้ฐานการปฏิบัติตามสัญญาตามมาตรา 24 วงเล็บ 3 ได้นะครับ มาตรา 24 วงเล็บ 3 ภาษากฎหมายเรียกว่าอนุมาตรา 3 นะครับ มาตรานี้มีสาระสำคัญอยู่ว่า เราสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ขอความยอมก็ได้นะครับ หากเป็นการจำเป็นเพื่อการปฏิบัติตามสัญญา ซึ่งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเป็นคู่สัญญา หรือเพื่อใช้ดำเนินการตามคำขอ ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก่อนการเข้าทำสัญญานั้น แต่ว่าถ้าเรารับผู้สมัครงานเข้ามา แล้วผ่านการพิจารณาเข้าทำงาน เราก็จะทำสัญญาว่าจ้างเข้าทำงานนะครับ ดังนั้นเราจะใช้ข้อมูลอ่อนไหวเนี่ย ดังนั้นเราก็จะใช้ข้อมูลนะครับทั่วไป สำหรับการดำเนินการตามคำขอของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก่อนที่จะเข้าทำสัญญา ดังนั้นก็อ้างฐานการปฏิบัติตามสัญญาด้วยได้นะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ ไม่ได้ติดขัดอะไรในประเด็นนี้นะครับ แต่เอาแบบละเอียดหน่อยสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะการอ้างมาตรา 24 อนุมาตรา 3 หรือการอ้างฐานการปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยอย่าลืมนะครับมันใช้ได้เฉพาะกับข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปเท่านั้น อย่าเข้าใจผิดกันว่าพออ้างสัญญาได้แล้วข้อมูลทั่วไปข้อมูลอ่อนไหวใช้ได้หมด ข้อมูลอ่อนไหวมันใช้ไม่ได้นะฮะ มันใช้ได้เฉพาะฐานทางกฎหมายตามมาตรา 26 ในอนุมาตราต่างๆนะครับดังนั้น ถ้าเอกสารใดที่ผู้สมัครงานส่งมาให้แล้วมันมีข้อมูลอ่อนไหว ท่านควรจะต้องประสานงานนะครับกับทางผู้สมัครงาน หรือเราแจ้งไว้ในเว็บไซต์ของเราเราแจ้งผ่านในช่องทางการรับสมัครงานของเราช่องทางต่างๆไปเลยว่า ข้อมูลในเรซูเม่ ที่ผู้สมัครงานแนบมานะครับ ขอให้ ปกปิดข้อมูลอ่อนไหวมาซะ เราก็จะได้เฉพาะข้อมูลทั่วไปซึ่งเราสามารถอ้างฐานการปฏิบัติตามสัญญาตามแนวที่สคส.แนะนำได้นั่นเอง อันที่จริงนะครับผมคิดว่าไอ้สื่อความรู้เป็นแบบอินโฟกราฟิกของสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างที่ผมว่าไปเนี่ย ถ้าทางหน่วยงาน สามารถทำละเอียดขึ้นมาหน่อย ก็จะลดปัญหาความเข้าใจผิดของคนทำงานในองค์กรได้ต้องบอกว่าคนทำงานในองค์กรเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยครับที่อาจจะยังไม่เคลียร์ยังไม่แตกในประเด็นเรื่องแบบนี้ ก็คือถ้าอินโฟกราฟิกบอกไปเลยว่า สามารถอ้างมาตรา 24 อนุมาตรา 3 ได้นะครับเฉพาะกับข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปได้เนี่ยมันก็จะสอดคล้องมากนะครับข้อมูลอ่อนไหวก็ไปขอความยินยอมแต่ถ้าเปิดประเด็นมาว่าการสมัครงานเนี่ยใช้ฐานทางกฎหมายตามมาตรา 24 วงเล็บ 3 ได้ นะครับหรือฐานการปฏิบัติตามสัญญาได้เนี่ยคนอาจจะมองว่างั้นข้อมูลทั่วไปข้อมูลอ่อนไหวที่เจอในเรซูเม่ของผู้สมัครงานนะครับมันจะอ้างฐานสัญญาได้หมดมันจะผิดพลาด นะครับ เอาละ ว่ามามากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ว่าต่อกันในตอนที่2และตอนที่3หรือ EP ถัดๆไป ของเรื่องนี้ครับ มาต่อกันในตอนที่2ครับฐานทางกฎหมายสำหรับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลในงานสรรหาว่าจ้างบุคลากร มีอะไรบ้างนะครับ ในตอนก่อนเนี่ยได้คุยให้ฟังไปถึงเรื่องของการอ้างฐานทางกฎหมายสำหรับกิจกรรมการประกาศรับสมัครงาน และสำหรับกิจกรรมงานรับสมัครบุคลากรหรืองานรับสมัครงานนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการประกาศรับสมัครงานไปแล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านกลับไปทบทวนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือจะอ่านเป็นข้อความได้ผ่านทางเพจและไลน์กลุ่ม Practical PDPA นะครับท่านพิมพ์คำว่า Practical PDPA ลงใน Google ตามด้วยชื่อชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตเนี่ยผมคิดว่าก็จะขึ้นข้อมูลมาท่านก็ไปตามอ่านดูได้นะครับก็จะมีรายละเอียดที่เป็นเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่อง PDPA โดยเฉพาะในงานของ HR อยู่เยอะมากเลยนะครับ ขอทบทวนให้ฟังสักนิดนึงก่อนว่า เวลาเรา หาฐานทางกฎหมายมาอ้างอิง หรือเวลาเราทำงาน PDPA ใดๆเนี่ยนะครับ เรามักจะทำตามกิจกรรมงาน งั้นก็แปลว่าเราต้องไป define ให้ได้ว่า มันมีกิจกรรมงานอะไรต่างๆ ที่เราทำอยู่ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ท่านจะเห็นว่าเวลาที่ผมพูดถึงวัตถุประสงค์ก็ดี เวลาพูดถึงฐานทางกฎหมายก็ดีเนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมงานเข้าไว้ด้วยเสมอ เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าในตอนก่อนเนี่ยเราพูดคุยกันถึงเรื่องของการอ้างฐานทางกฎหมายตามกิจกรรมงานประกาศรับสมัครงาน และตามกิจกรรมงานรับสมัครบุคลากร นะครับ ในคราวนี้เราก็จะมาต่อกันเรื่องอื่นนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะ ในกิจกรรมงานต่อไปถัดจากกิจกรรมงานรับสมัครเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมงานในเรื่องของการ สรรหาบุคลากร ผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งโดยมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ องค์กรก็จะไปสมัคร เป็นสมาชิกโดยการชำระค่าบริการกับเว็บไซต์รับสมัครงานภายนอกนะครับ เรียกว่า Job Portal ก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Job BKK Job Thai Job DB Job Top กัน Job อะไรต่างๆ ก็ตามซึ่งมีอยู่เยอะมากเลยตอนนี้นะครับ HR ที่ทำงานด้านนี้ เขาก็จะอาจจะเอาประวัตินะ ประวัติของผู้สมัครงานเนี่ยมาจากฐานข้อมูลของ Job Portal ต่างๆ เหล่านี้แหละ ซึ่งผู้สมัครงานเขาไปโพสต์ไว้หรือไปฝากไว้ในฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ ท่านจะจำได้ว่าเป็นกรณีที่เราหรือองค์กรของเราเนี่ยเนาะในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยได้รับข้อมูลส่วนบุคคลมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนั่นเอง ตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ย องค์กรจะต้องทำตามมาตรา 25 กำหนดไว้ เพราะได้ข้อมูลมาจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง สรุปย่อๆเลยก็คือ ข้อมูลที่เราได้มา จากเรซูเม่หรือจากประวัติของผู้สมัครงานที่เข้าไปโพสต์ไปฝากไว้ในฐานข้อมูลของเว็บไซต์เนี่ยเว็บไซต์ Job Portal ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ถ้าเขามีข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไป องค์กรเรามีฐานกฎหมายรองรับอยู่แล้ว คือฐานการปฏิบัติตามสัญญาตามมาตรา 24 อนุมาตรา 3 วงเล็บ 3 แล้วก็ฐานประโยชน์อันชอบธรรมหรือว่า legitimate interest นะครับ เราสามารถเก็บรวบรวมและใช้ข้อมูลในงานนี้ได้เลยนะครับ แต่หากมีข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวหรือ sensitive data อยู่แล้วก็ ท่านจะต้องไปทำการขอความยินยอม จากตัวเจ้าของข้อมูลคนที่เป็นผู้สมัครงานซะก่อน อย่างน้อยก็ขอในขณะที่ท่านเตรียมจะสัมภาษณ์ต่อไป สมมุติว่าจะสัมภาษณ์ต่อนะครับ ถ้าไม่สัมภาษณ์ต่อเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะ ทำลายข้อมูลส่วนบุคคลนั้นไปเลย หรือเก็บไว้ตามระยะเวลาที่องค์กรของท่านกำหนด ซึ่งท่านจะต้องแจ้งไว้ในประกาศความเป็นส่วนตัวหรือ privacy notice ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ถ้า ท่านคิดว่าน่าจะพอหาฐานทางกฎหมายตามมาตรา 26 มาอ้างอิงกับการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวได้นะครับ โดยที่ท่านจะไม่ต้องไปขอความยินยอมเนาะท่านก็ลองดูก็แล้วกันแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีฐานใดที่จะอ้างแทนการขอความยอมได้เลยอันนั้นไม่มีทางเลือกนะฮะท่านต้องกลับไปขอความยินยอมเราเรียกความยินยอมอันนี้ว่าฐานความยินยอมโดยชัดแจ้งตามมาตรา 26 นะครับซึ่ง ท่านจะต้องกลับไปที่ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอาจจะโดยการส่งอีเมลไป นะครับหรือว่า แจ้งโทรศัพท์กลับไปส่งลิงก์ส่ง QR code กลับไปแอดไลน์หรือช่องทางใดวิธีการใดก็ตามนะครับที่ให้ผู้สมัครงานเข้ามาให้ความยินยอมกับเราก่อน นะครับให้ความยินยอมกับเราที่เราจะเก็บรวบรวมเราจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นต่อไป ที่เรียกว่าข้อมูลอ่อนไหวนะครับซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการที่ มันคงต้องให้ความรู้กับทาง ผู้สมัครงานเขาสักนิดหนึ่งเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับผมเคยคุยให้ฟังไปบ้างแล้วว่าในประกาศรับสมัครงานเนี่ยเราก็แจ้งไปเลยว่าเราเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวในขั้นตอนนี้นะ แต่เมื่อรับเข้ามาเป็นพนักงานแล้วเนี่ยเราค่อยไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะมีฐานทางกฎหมายในการอ้างอิงต่อซึ่งเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อในตอนหน้าถัดๆไปโน้นนะฮะคราวนี้ไอ้การขอความยินยอมเนี่ย ท่านก็ต้องไป ดูการขอความยินยอมให้มันครบถ้วนถูกต้องนะครับโดยไปดูตามมาตรา 19 นะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะนำเรื่องนี้มาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่าหลักการในการขอความยินยอมเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับ แต่นี่ก็ยังไม่นับเรื่องของบุคคลอ้างอิงเนาะหรือบุคคลในครอบครัวที่ผู้สมัครงานอ้างมาอีก อันนั้นเนี่ยจะไม่ว่ากันในตอนนี้นะ แต่ก็บอกว่ามันก็ไม่ยากซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายซะทีเดียวกับการที่จะจัดการนะครับ คืออย่างนี้ ถ้ามองตามหลักการทางกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ องค์กรเราเนี่ย จะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเท่าที่จำเป็นเนาะภายใต้วัตถุประสงค์อันแน่ชัดด้วย ก็อยากแนะนำให้องค์กรพิจารณาให้ดีว่าในขั้นตอนแรกของการสกรีนผู้สมัครงานเนี่ยเราไปเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ JobDB JobThai JobTopGun อะไรต่างๆเหล่านี้เราเอาข้อมูลมาเนี่ย เราจะต้องใช้ข้อมูลของบุคคลอ้างอิงของบุคคลในครอบครัวเขาไหม ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยนะครับเราจะทำยังไงดี นะครับแต่ในกรณีที่เขาทำข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ย ไว้ในเรซูเม่แล้วเขาไปโพสต์ไว้หรือไว้ในฐานข้อมูลของ Job Portal ต่างๆเนี่ย มันก็คงจะยากที่จะไปจัดการเนาะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถอ้างฐานการปฏิบัติตามสัญญานะครับกับฐานประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กรนะครับได้ เพราะข้อมูลส่วนบุคคลที่ เป็นของบุคคลอื่นหรือบุคคลอ้างอิงเนี่ยนะครับมักจะเป็นข้อมูลอ่อนไหว แต่ก็เป็นหน้าที่ขององค์กรเช่นเดียวกันเนาะที่เราคงจะต้องบอกหรือแนะให้กับผู้สมัครงานรู้ว่าเป็นเรื่องที่ผู้สมัครงานเนี่ยคงต้องไปขอความยินยอมเนาะหรือคงจะต้องไป จัดการอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อให้องค์กรของเราในฐานะที่เป็นผู้พิจารณาว่าจะรับเข้าทำงานหรือเปล่าเนี่ยนะครับสามารถใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ทำงานหรือคนในครอบครัวได้อย่างถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายผมคิดว่าเรื่องนี้ คงต้องว่ากันอีกยาวเยอะเลยนะฮะเพราะว่า มันก็ยังไม่มีแนวปฏิบัติอันไหนเนาะที่บอกมาอย่างชัดๆของสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลออกมา ส่วนมากแล้วก็จะเป็นความเห็นเป็นแนวคิดแนวทางของผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับก็ผมว่าก็ทำไปเนาะดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรแล้วเราบอกว่าไอ้กฎหมายมันไม่เคลียร์มันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ทำเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องการผิดกฎหมาย แต่ตอนนี้ก็จะทำเรื่องไหนเนี่ยก็ดูให้รอบคอบนะครับ seek opinion ของผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนดูประกอบกันก็ดี บรรดาผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเนี่ยนะครับ เขาก็มาเผยแพร่ความรู้ของเขาเนาะอาจจะเป็นใน ไลน์กลุ่มใน Open Chat ในอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ลองไปสอบถามดูว่าจะจัดการกับเรื่องแบบนี้ยังไงมันก็จะได้ความรู้ ในหลากหลายมุมมองจากวิทยากรจากที่ปรึกษาหลายๆคน นะครับ ในงานลำดับต่อไปเนี่ย หลังจากที่เราสกรีนใบสมัครมาแล้วเนี่ยเราเจอใบสมัครงานที่เราสนใจแล้วก็จะเป็นงานการสัมภาษณ์และคัดเลือกผู้สมัครงานเป็นงาน Interview and Selection แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าท่านทราบอยู่แล้วว่าไอ้การสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะมีการสัมภาษณ์ทั้งโดย HR แล้วก็สัมภาษณ์โดยต้นสังกัดในบางตำแหน่งงานก็อาจจะมีการสัมภาษณ์โดยผู้บริหารระดับสูงด้วยต่างหากเช่น รับสมัครผู้สมัครงานในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเนี่ยนะครับอาจจะมีการสัมภาษณ์กับ C level นะครับรวมทั้งกรรมการผู้จัดการด้วยเป็นต้นนะครับ ในงานการสัมภาษณ์และคัดเลือกผู้สมัครงานเนี่ย เป็นกิจกรรมงานที่ต่อเนื่องมาจากงานในขั้นตอนก่อนหน้าเช่นเดิมครับหากข้อมูลทั่วไป ที่เราได้มาคือเราได้ข้อมูลชุดนั้นมาแหละครับ มันก็ไม่มีปัญหาเพราะเราอ้างพวกฐานการปฏิบัติตามสัญญาฐานประโยชน์อันชอบธรรมได้ ถ้าเป็นข้อมูลอ่อนไหวเราก็ใช้ฐานความยอมโดยชัดแจ้งนะครับมาเป็นตัวตั้งในการอ้างอิง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาขอความยอมกันหลายรอบนะครับจริงๆก็ขอความยอมกันครั้งเดียวตั้งแต่กิจกรรมก่อนหน้าเลย ตั้งแต่ตอนที่เราคัดเลือกประวัติของผู้สมัครงานมาตามที่ผมเขียนไว้ ใน Facebook นะครับหรือผมคุยให้ฟังในตอนต้นนะฮะ ท่านต้องเขียนระบุ ว่าต้องการขอความยอมกับข้อมูลส่วนบุคคลใดภายใต้วัตถุประสงค์ใดให้ครบถ้วนทุกเรื่อง ดูให้ครบถ้วนนะตามที่มาตรา 19 กำหนด ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเนาะก็อยากให้ ไปทบทวนหรือไปติดตามดูว่าเรื่องการขอความยอมนะครับจากผู้สมัครงานเนี่ยนะครับ มีหลักการในการพิจารณาในเรื่องของอะไรบ้างนะครับส่วนเรื่องอื่นๆซึ่งเป็นตอนที่3นะครับเดี๋ยวไปว่ากันให้จบในครั้งหน้าเลยอย่าลืมติดตามครับ